เคยถามตัวเองไหมครับว่า ทำไมเราถึงกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น ลองจินตนาการถึงคืนหนึ่งที่คุณต้องเดินผ่านซอยเปลี่ยวที่มืดสนิท หรือต้องนอนคนเดียวในบ้านหลังใหญ่ที่เงียบเชียบจนได้ยินเสียงจิ้งจกทัก จู่ๆขนแขนของคุณก็ลุกซู่ หัวใจเริ่มเต้นรัวผิดจังหวะ สายตาของคุณเริ่มกวาดมองไปในความมืดด้วยความหวาดระแวง ทั้งที่จริงๆแล้ว รอบตัวคุณก็มีเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครเดินตามมา ไม่มีเสียงร้องโหยหวน และคุณเองก็ไม่เคยเห็นผีตัวเป็นๆเลยสักครั้งในชีวิต ทำไมสิ่งที่เราไม่เคยเห็น และไม่รู้ว่ามีจริงไหม ถึงมีอิทธิพลเหนือหัวใจของเราได้มหาศาลขนาดนี้ ทำไมจินตนาการในหัวถึงสามารถสร้างความหวาดกลัวที่สั่นสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจได้มากกว่าโลกแห่งความเป็นจริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทางธรรมนำใจ เสียงธรรมะเบาๆ ที่จะช่วยปลุกพลังธรรมในใจคุณให้เป็นคุณที่ดีกว่า วันนี้เราจะมาถอดรหัสลับของความขี้ขลาดในใจมนุษย์ครับ เรื่องของความกลัวผีที่ยังรากลึกอยู่ในจิตสำนึกของเรามาตั้งแต่สมัยโบราณกาล หลายคนมักจะบอกว่าที่กลัวผีเพราะกลัวโดนหลอก เพราะกลัวหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัว หรือกลัวจะโดนทำร้าย แต่ผมอยากจะชวนคุณมองให้ลึกลงไปกว่านั้นครับ ในทางธรรมและทางจิตวิทยา ความกลัวผีแท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของวิญญาณ แต่มันคือเรื่องของความไม่รู้ครับ มนุษย์เรามีสัญชาตญาณในการควบคุมครับ เราชอบที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เราชอบความชัดเจน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ อย่างเช่นความมืด หรือสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย สมองและจิตใจของเราจะเริ่มทำงานผิดปกติทันทีครับ เมื่อดวงตาเรามองไม่เห็น และหูเราไม่ได้ยินเสียงที่ระบุที่มาได้ชัดเจน ความว่างเปล่านั่นแหละครับ ที่น่ากลัวที่สุด เพราะจิตของคนเรานั้นไม่ชอบความว่างครับ เมื่อมีช่องว่างที่หาคำตอบไม่ได้ จิตจะทำหน้าที่เป็นนักเขียนบทมือทองทันที มันจะเริ่มขุดเอาข้อมูลความทรงจำจากหนังหยดสยองขวัญ เรื่องเล่าที่เคยฟังตอนเด็ก หรือความเชื่อที่ต่อเติมกันมา เอามาปั่นรวมกันแล้วพ่นภาพที่น่าสยดสยองที่สุดออกมาในใจของคุณ เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ผีที่คุณกลัวไม่ได้เดินมาจากป่าช้าหรอกครับ แต่เขาเดินออกมาจากความคิดของคุณเอง จินตนาการคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำร้ายเราได้ลึกที่สุดเช่นกัน คุณไม่ได้กลัวผีที่มีรูปร่างหน้าตา แต่คุณกลัวความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้น คุณกลัวสิ่งที่จิตของคุณปรุงแต่งขึ้นมาหลอกตัวเองจนเชื่อสนิทใจ ในทางธรรม ท่านเรียกอาการแบบนี้ว่าความปรุงแต่ง หรือการสังขารครับ มันคือกระบวนการที่จิตใจเราเอาสิ่งต่างๆ มาปรุงรวมกันจนเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรง ความมืดบวกกับความเงียบ แล้วเติมความทรงจำเลวร้ายลงไป ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความหวาดกลัวที่ไร้ตัวตน น่าสนใจคือ ยิ่งเราเป็นคนมีจินตนาการสูงเท่าไหร่ หรือยิ่งเราเป็นคนช่างคิดช่างฝันเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสที่จะกลัวผีได้มากกว่าคนอื่น เพราะเรามีความสามารถในการสร้างภาพเสมือนจริงในหัวได้เก่งกว่าคนปกตินั่นเองครับ แต่ความกลัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเฉยๆ โดยไม่มีรากฐานนะครับ ลึกลงไปใต้ความกลัวที่ว่าผีจะหลอก มันมีรากเหง้าของความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ซ่อนอยู่ เป็นความกลัวที่ทำให้เราต้องดิ้นรนเอาตัวรอด และเป็นความกลัวที่ผูกมัดเราไว้กับวัฏสงสารอย่างไม่สิ้นสุด ความกลัวนั้นคือ ความกลัวตายครับทำไมความกลัวผีถึงเท่ากับความกลัวตาย ทำไมคนที่ปากบอกว่าไม่กลัวตาย แต่พออยู่ในที่มืดกลับสั่นไปทั้งตัว และที่สำคัญที่สุดคือทำไมสิ่งที่เรามองไม่เห็น ถึงย้อนกลับมาสะท้อนความยึดติดในตัวตนของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราคุยกันไปแล้วนะครับว่า ความกลัวผีส่วนใหญ่เกิดจากความจินตนาการและการปรุงแต่งของจิตที่เกลียดความว่าง แต่ถ้าเรากระเทาะเปลือกของความหวาดกลัวนั้นลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะพบความจริงที่น่าตกใจครับว่า ผีไม่ใช่ตัวต้นเหตุที่ทำให้เราขวัญเสีย แต่สิ่งที่ทำให้เราสั่นสะท้อนไปทั้งใจ คือความตายที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของผีต่างหากครับ ในทางธรรม ท่านสอนไว้ว่า ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คือมรณะภัย หรือความกลัวต่อการแตกสลายของร่างกายและดวงจิต ลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาที่เรากลัวผี สิ่งที่เราจินตนาการตามมามักจะเป็นเรื่องของการโดนทำร้าย การโดนหลอกจนเสียสติ หรือการโดนพรากเอาชีวิตไป เราไม่ได้กลัวเพียงแค่การเห็นรูปร่างที่แปลกประหลาด แต่เรากลัวว่าสิ่งนั้นจะมาสั่นคลอนความมั่นคงของตัวตนเรา
ทำไมผีถึงเป็นตัวแทนของความตายที่น่ากลัวที่สุด นั่นเป็นเพราะผีคือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมครับ มนุษย์เราคุ้นชินกับการจัดการสิ่งต่างๆ ในโลกทางกายภาพ เรามีบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิด มีกุญแจล็อกแน่นหนา มีแสงไฟที่สว่างจ้าเพื่อความอุ่นใจ แต่สำหรับผี กำแพงหนาแค่ไหนก็กันไม่ได้ กุญแจดีแค่ไหนก็ล็อกไม่อยู่ และความมืดมิดก็เป็นบ้านของเขา เมื่อเราเจอสิ่งที่อำนาจของเราเข้าไม่ถึง และสติปัญญาเราหาคำตอบไม่ได้ ความรู้สึกปลอดภัยในชีวิต หรือความยึดมั่นในตัวตนของเราจึงพังทลายลงทันที
ความกลัวผีจึงเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นว่า เรายังยึดติดในร่างกายนี้มากแค่ไหน ยิ่งคุณรักและหวงแหนในร่างกายนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณกลัวว่าความสุขและตัวตนของคุณจะหายไปมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งกลัวผีมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะผีคือตัวแทนของโลกที่เราไม่รู้จัก เป็นโลกที่อยู่ตรงกันข้ามกับทุกสิ่งที่เรายึดถือไว้ การเห็นผีหรือความรู้สึกว่ามีผี คือการเตือนสติเราว่า วันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนั้น วันหนึ่งเราก็ต้องสูญเสียทุกอย่างไป และจิตที่ยังไม่ได้ฝึกฝนมาดีพอ ย่อมไม่อาจยอมรับความจริงที่น่าเจ็บปวดนี้ได้ บางคนอาจจะแย้งว่า ฉันไม่ได้กลัวตายนะ แต่ฉันแค่กลัวความสยดสยอง แต่ลองพิจารณาดูให้ดีครับ ความสยดสยองนั้นคืออะไร มันคือภาพของร่างกายที่เน่าเปื่อย ร่างกายที่ผิดรูปผิดร่าง หรือร่างกายที่ไร้ซึ่งวิญญาณ สิ่งเหล่านี้คือภาพจำลองของความเสื่อมสลายที่เราพยายามวิ่งหนีมาตลอดทั้งชีวิต เราพยายามใช้เครื่องสำอาง ใช้เสื้อผ้าสวยๆ ใช้ความบันเทิงมาฉาบหน้าเพื่อลืมความจริงที่ว่า ร่างกายนี้คือซากศพเดินได้ที่รอวันเน่าเปื่อย เมื่อผีปรากฏตัวขึ้น แม้จะในจินตนาการ มันจึงเป็นการกระชากหน้ากากที่สวยงามออก และบังคับให้เราเผชิญหน้ากับความเน่าหนอนที่เราหวาดกลัวที่สุด นอกจากนี้ ความกลัวผียังสะท้อนถึงความกลัวในผลกรรมที่ซ่อนอยู่ในใจส่วนลึกด้วยครับ หลายครั้งที่เรากลัวสิ่งลี้ลับ เพราะเราลึกๆแล้วไม่มั่นใจในความดีของตัวเอง เรากลัวการถูกทวงหนี้จากเจ้ากรรมนายเวร เรากลัวว่าสิ่งที่มองไม่เห็นจะรู้ความลับ หรือความผิดบาปที่เราเคยทำไว้ จิตที่เศร้าหมองหรือมีแผลเสียนย่อมเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อความหวาดระแวง เมื่อใจไม่บริสุทธิ์ ความมืดจึงกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้คุมวิญญาณที่พร้อมจะลงทัณฑ์เราเสมอ ดังนั้น ความโกลาหลในใจเวลาที่เราอยู่คนเดียวในที่มืด จึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระครับ แต่มันคือการปะทะกันระหว่างตัณหาที่อยากจะอยู่รอดตลอดไป กับความจริงที่ว่าทุกสิ่งต้องดับสูญ ยิ่งเราสะสมตัวกูของกูไว้มากเท่าไหร่ เกราะป้องกันใจเรากลับยิ่งบางลงเท่านั้น เพราะเรามีสิ่งที่ต้องห่วงเยอะเกินไป จนกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ความกลัวแทรกซึมเข้ามาได้ทุกทิศทาง หากคุณยังคงวิ่งหนีความมืด วิ่งหนีที่ป่าช้า หรือต้องเปิดไฟนอนทุกคืนเพื่อความสบายใจ นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังมีงานใหญ่ที่ต้องทำกับใจตัวเองครับ งานนั้นไม่ใช่การไปหาเครื่องรางของขลังที่ไหนมาคุ้มครอง แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางความยึดติดในตัวตนลงทีละน้อย ถ้าเราเริ่มเข้าใจว่า ความตายคือส่วนหนึ่งของลมหายใจ ถ้าเราเริ่มมองเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงของหยิบยืมจากธรรมชาติ และถ้าเราเริ่มสะสมความดีจนใจสว่างพอ ที่จะไม่กลัวการตรวจสอบจากสิ่งใด เมื่อนั้น หน้ากากของผีจะเริ่มเลือนหายไป และกลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมดาของโลก คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ในตอนนี้คือ เราจะเปลี่ยนความขี้ขลาดให้เป็นปัญญาได้อย่างไร มีวิธีการฝึกจิตแบบไหน ที่จะทำให้เราเดินเข้าหาความมืดได้อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องอาศัยเวทมนต์คาถาใด ๆ และเราจะทำอย่างไรให้ใจเราสว่างพอ จนผีในจินตนาการไม่มีที่อยู่อาศัยอีกต่อไป เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการค้นหาความลับใต้หน้ากากของความหวาดกลัวกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจแล้วว่า ความกลัวผีคือจินตนาการที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาเอง และลึกลงไปนั้น มันคือความกลัวตายที่เกิดจากการยึดมั่นในตัวตน วันนี้ผมจะขอมอบกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยปิดประตูความขี้ขลาด และเปิดดวงตาแห่งปัญญา เพื่อให้คุณไม่ต้องตกเป็นทาสของความมืดมิดอีกต่อไปครับ วิธีการแก้ความกลัวที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่การพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก หรือการพกเครื่องรางของขลังให้เต็มคอครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงการสร้างความอุ่นใจชั่วคราว แต่ไม่ได้ทำให้รากเหง้าของความกลัวหายไป ตราบใดที่ใจคุณยังมืดบอด ตราบนั้นคุณก็จะยังหาผีตัวใหม่มาหลอกตัวเองได้เสมอ ดังนั้นเราจึงต้องมาฝึกที่ต้นเหตุ คือที่จิตใจของเราเองด้วย 3 ขั้นตอนดังนี้ครับ
ขั้นตอนแรก การใช้สติเผชิญหน้าและจำแนกความจริง เมื่อความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ อย่าพยายามวิ่งหนีครับ เพราะยิ่งหนี ความกลัวจะยิ่งตัวโตขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณลองหยุดนิ่งๆ และมองดูความกลัวนั้น เหมือนมองดูตัวละครในละครสักเรื่องหนึ่ง ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่ฉันกำลังกลัวอยู่นี้ มีรูปร่างหน้าตาจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงความคิดที่ใจฉันสร้างขึ้นมาเอง จงใช้ปัญญาแยกแยะระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง กับบทละครที่ใจปรุงแต่ง ถ้ามีเสียงลมพัดมาโดนหน้าต่าง ก็ให้รู้ว่านั่นคือเสียงลม ไม่ต้องเติมบทต่อว่ามีใครมาเคาะเรียก ถ้าเห็นเงาวูบวาบที่หางตา ก็ให้รู้ว่านั่นคือแสงและเงา ไม่ต้องไปแต่งภาพต่อให้เป็นใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว ทันทีที่คุณดึงสติกลับมาอยู่กับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าตามความเป็นจริง โดยไม่ใส่ไข่ใส่สีเพิ่มลงไป พลังของจินตนาการจะลดลง และความกลัวจะเริ่มสลายตัวไปเอง เพราะไม่มีอาหารให้กินครับ ขั้นตอนที่ 2 การใช้เมตตาเป็นเกราะป้องกันภัย ความกลัวคือพลังงานที่หนักและเหนียวชิริ เป็นพลังงานทางลบที่ทำให้ใจหดหู่ การที่จะสู้กับมันได้ เราต้องใช้พลังงานที่ตรงกันข้าม นั่นคือความเมตตาครับ หากคุณรู้สึกว่ามีพลังงานลี้ลับหรือสิ่งมองไม่เห็นอยู่รอบตัว แทนที่จะกลัวจนสั่นสะท้าน ให้ลองเปลี่ยนความรู้สึกเป็นการสงสารดูครับ คิดเสียว่าถ้าเขามีตัวตนอยู่จริง ๆ เขาก็คือเพื่อนร่วมชะตากรรมที่ยังวนเวียนอยู่ในความทุกข์ เขาอาจจะหิว เขาอาจจะหนาว หรือเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ การที่คุณตั้งจิตแผ่เมตตาว่า ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านพ้นทุกข์เถิด มันเป็นการเปลี่ยนระดับพลังงานในใจคุณ จากเหยื่อที่ขี้กลัว ให้กลายเป็นผู้ให้ที่สง่างามทันที ทันทีที่คลื่นใจคุณเปลี่ยนเป็นความรักและความปรารถนาดี ผีในจินตนาการของคุณจะอยู่ไม่ได้ครับ เพราะความเมตตาคือแสงสว่างที่ทำลายความมืดมิดของความระแวงสงสัยได้อย่างราบคาบ ขั้นตอนที่ 3 การฝึกตายก่อนตายหรือมรณานุสติ นี่คือยาแรงที่จะรักษาโรคกลัวผีได้ถึงต้นตอครับ อย่างที่เราคุยกันว่า ความกลัวผีคือความกลัวตาย ดังนั้นวิธีแก้คือต้องฝึกยอมรับความตายให้ได้ในทุกลมหายใจ ลองบอกตัวเองในที่มืดดูครับว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ของฉัน วันหนึ่งมันต้องเน่าเปื่อย วันหนึ่งมันต้องกลับสู่ดิน เมื่อคุณยอมรับได้ว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงของหยิบยืมจากธรรมชาติ และความตายเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนการนอนหลับ ความหวงแหนในตัวตนจะลดลง เมื่อความยึดมั่นลดลง ความกลัวที่จะถูกทำร้าย หรือกลัวที่จะสูญเสียก็จะเบาบางลงตามไปด้วย คนที่เตรียมตัวตายมาอย่างดีในทุกๆวัน จะเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยครับ เพราะเขารู้ว่าต่อให้เจออะไรก็ตาม สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการตาย ซึ่งเขาก็ได้ทำความเข้าใจและยอมรับมันไว้เรียบร้อยแล้ว ความสงบเยือกเย็นแบบนี้แหละครับ ที่เป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีผีตัวไหนจะก้าวข้ามมาได้ คุณครับ ผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก ไม่ได้อยู่ที่ป่าช้า ไม่ได้อยู่ที่บ้านร้าง และไม่ได้อยู่ที่มุมมืดไหนเลยครับ แต่ผีที่น่าสยดสยองที่สุด คือผีที่ชื่อว่าความหลงที่สิงอยู่ในใจเรานี่เองครับ มันหลอกให้เราเชื่อว่าร่างกายนี้เป็นเรา มันหลอกให้เรากลัวความมืด และมันหลอกให้เราวิ่งหนีความจริงของธรรมชาติไปตลอดทั้งชีวิต วันนี้ถ้าคุณยังรู้สึกกลัวอยู่ ผมขอให้คุณลองจุดไฟดวงเล็กๆ ขึ้นมาดวงหนึ่งครับ ไม่ใช่ไฟจากเทียนหรือหลอดไฟฟ้า แต่เป็นไฟจากสติและปัญญาในใจคุณ
จงเดินเข้าไปหาความมืดด้วยความมั่นใจในความดีของตนเอง จงเชื่อมั่นว่าจิตที่สว่างด้วยเมตตาย่อมเป็นที่รักของทั้งเทวดาและมนุษย์ และจงระลึกเสมอว่าไม่มีสิ่งลี้ลับใดจะทำร้ายเราได้ เท่ากับการที่เราปล่อยให้ความคิดของตัวเองเชือดเฉือนใจตนเองครับ เมื่อคุณจุดแสงสว่างนี้ขึ้นมาได้ ความมืดในใจจะหายไป และคุณจะพบว่าในที่ที่เคยดูน่ากลัวที่สุด กลับกลายเป็นที่ที่เงียบสงบที่สุด เพราะไม่มีผีตัวไหนจะหลอกคนที่ตื่นแล้วได้อีกต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านก้าวผ่านความมืดมิดด้วยหัวใจที่สว่างไสวัย และค้นพบความกล้าหาญที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในดวงวิญญาณของตนเองนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาตอนนี้ช่วยให้คุณเห็นเครื่องมือที่จะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงธรรมะเบาๆแห่งความเข้าใจนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่คอยนำทางให้คุณสร้างสิ่งดีๆ และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ในทุกวัน ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทางธรรมนำใจครับ